สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Ghoster Gamer เล่นคนเดียวก็สนุกได้ by MG Juk นะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการแกะกล่องนะครับเกม Marvel Champions นะครับภาคเสริมแรกนะครับ ที่ชื่อ The Rise of Red Skull นะครับ ก็ เป็นภาคเสริมแรกนะครับที่ออกมาของเกมนี้นะครับ แต่ว่าเป็นภาคเสริมที่ 2 ที่ผมได้มานะครับ ก็เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็น rulebook เหมือนกันนะครับว่าภาคนี้เนี่ยนะครับมีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะฮะ ก็อย่างแรกก็คือสัญลักษณ์ใหม่นะครับของเซตนี้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นเป็นแคมเปญได้นะครับ โอเค ข้างหลังนี้ก็มี campaign log ด้วยนะครับ ไว้บันทึกอะไรต่างๆนะครับ ที่เรามาดูนะครับว่ามีอะไรให้มาบ้างครับ มีทั้งหมด 5 แพ็ค นะฮะ 5 แพ็ค นะครับ มาดูแพ็คแรกก่อนนะครับ Spider Woman นะฮะ ก็ อันนี้ เป็นฮีโร่นะครับ 1 ใน 2 ตัวนี้นะครับ ทำไมเหมือน มืดๆไปไหมฮะ ผม มืดไปนิดนึงนะ โอเค พอได้อยู่ โอเคนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น Jessica Drew นะครับ เป็น Alter Ego นะครับ ก็ deck นี้นะครับก็จะ เราจะต้องเลือกเลยนะครับ2 Aspect นะครับ แล้วก็ในการจัด deck นะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องมีเท่ากันนะครับ 2 สีนี้ต้องมีเท่ากันไม่นับ basic นะ แล้วก็ action ก็คือ เราสามารถดูไพ่ใบบนของ ใครก็ได้นะครับ อันนี้คืออย่างละ1นะครับ แล้วก็ HP 11 นะครับ Hand Size 5 ทุกครั้งนะครับที่เล่น Aspect เนี่ยนะครับ จะได้บวก1อย่างละอันนะครับ ต่อ1 Aspect ที่ไม่ซ้ำกัน ก็คือได้แค่ ก็คือสูงสุดอ่ะ ได้แค่บวก2นะครับ ในแต่ละรอบนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็น Ally นะฮะ กัปตัน Marvel นะครับ ขอไปอย่างเร็วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเคครับ มันจะมีใบนี้เดี๋ยวนะ ใบนี้นะครับ Attack 5 Damage แต่ว่าพิเศษคือว่าไอ้ใบเนี้ยถือว่าเป็น Aggression Card ด้วยนะครับ ก็ถ้าเราอย่างแรกเลยคือการจ่าย Resource นะครับ จ่าย Resource ที่มันเป็นคูณ2อ่ะนะครับ อันนี้ก็ถือเป็น Aggression ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น Leadership นะครับ Stun แล้วก็ Confuse Enemy นะฮะ อันนี้ Heal 3 Damage แล้วก็ได้ Tough ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้คือ Remove 3 Threat นะครับ แล้วก็เป็น Justice Card ด้วยนะครับ โอเค อันนี้นะครับ 15 ใบการ์ดตัวละครนะครับ ทีนี้การ์ดตัวละครนะครับ ทีนี้มีเขาเรียกว่าการ์ดพิเศษ ไม่ใช่การ์ดพิเศษสิ การ์ดที่ใส่ได้กับทุกตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีเท่าไหร่เอา 11 ป่ะ 2 3 อันนี้นะฮะ แล้วก็ obligation อ้อไม่ ใส่ได้ทุกตัวละครก็จริงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าจัด deck มาให้สำหรับตัวนี้ แต่เราสามารถหยิบออกไปได้นะครับ แล้วก็ไปจัด deck ให้ตัวอื่นได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ obligation นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ วาง3 เทรนลงไปเลยบน main screen โอเคนะครับ 15 อย่างละ11 22บวก25 22บวก22บวก15 แล้วก็บวกอีก3นะครับ เป็น40พอดี โอเค เราคงต้องจัดเพิ่ม ผมชอบการจัดเด็กเนี่ยให้ครบ50นะครับ เพราะว่ามันจะหมดช้าลง อันนี้นะครับจบ ฮอคอายนี่ครับ ฮอคอายก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน Hawkeye กับ Clint Barton นะครับ HP 9 นะครับ Hand Size 6 Action นะครับ เราสามารถจ่าย Resource อะไรก็ได้นะครับ ให้เรา คุยหาในกองทิ้ง นะครับ เพื่อที่จะหา Hawkeye's Bow นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมือ แล้วก็สับการ์ด Deck อ๋อ Deck and Discard Pile ครับ อันไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ Hawkeye's Bow นะครับ ก็เป็น อูฐคู่กายนะครับ ฮีโร่เนี่ยจะได้บวก1 attack อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ดูฝั่งฮีโร่ก่อนนะครับ 121 นะครับ แล้วก็ action เนี่ยนะครับ exhaust Hawkeye ก็คือ exhaust hero เรานะครับ เพื่อที่จะ ready Hawkeye's Bow นะครับ อันนี้นะครับ ได้1 attack แล้วก็ได้ range ด้วยนะครับ range attack คือ keyword ใหม่นะครับ ก็คือว่าไม่สามารถโดน retaliate ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับ ใช้คู่กับอะไรนะครับ มีโบ แล้วมันก็ต้องมีไอ้นี่ครับอันนี้อะไรก่อน เราสามารถ play arrow event ได้นะครับ ที่หนีบอยู่ตรงนี้ได้ให้เสมือนอยู่บนมือเรานะครับ แล้วก็ action นะครับ เราสามารถ exhaust ไอ้ใบนี้นะครับ เพื่อที่จะ จั่ว top 5 ใบ นะครับ ของกองจั่วมันนะครับ แล้วก็ ให้เราเอา arrow เนี่ยมาติดไว้ที่นี่ นะครับ ใบเดียวมั้งใช่ไหมArrow นะครับ Arrow Event นะฮะ Arrow Event อันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ Exhaust Hawkeye ต้อง Exhaust ก่อนนะครับ Confuse Enemy แล้วก็ตี3นะครับ แต่ตี5ถ้าเกิดว่ามัน Confuse อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือ Event นะครับ Exhaust Hawkeye's Bow นะครับ ทุกอย่างใช้กับ Hawkeye Bow หมดเลยนะครับ แล้วก็เลือกผู้เล่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้ deal 3 damage เข้า win lane แล้วก็ทุกๆ minion ที่ engage ผู้เล่นคนนั้นนะครับ ต้องเลือกก่อนนะ อันนี้ก็ Arrow Event เหมือนกันนะครับ Exhaust Hawkeye's Bow Stun Enemy แล้วก็ตี3เลยนะครับ จะตี5ถ้า stun อยู่แล้วครับคล้ายๆเมื่อกี้ อันนี้นะครับ Hawk Arrow Event เหมือนกันนะครับ Hero Action Toward นะครับ Exhaust Hawkeye's Bow Remove 3 Threat นะครับ แล้วก็ให้ ignore crisis ด้วยนะครับ crisis คือไม่สามารถเอา threat จากใน main scheme ออกได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ignore ไปนะครับ Arrow event เหมือนกันนะครับ Attack Bow Exhaust Bow แล้วก็ D6 damage นะครับ gain piercing piercing ก็คือเป็นอีก keyword หนึ่งนะครับ คือ เราให้เราหยิบ tough ก่อนนะครับ toughness อะเอาออกก่อนแล้วก็ค่อยยิงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ toughness ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผล โอเค resource อันนี้คือ resource แล้วนะครับ ให้ exhaust ตัวนี้นะครับ generate y resource นะครับ เพื่อที่จะใช้ arrow event เท่านั้นนะ เราจะผลิตมั่วไม่ได้นะ ต้องใช้ใน arrow event นะครับ มี 2 ใบ โอเคนะฮะHawkeye มาพร้อมกับสาย leadership นะฮะ Leadership เหรอ ก็ได้อยู่นะ เพราะว่า attack มันดีอยู่แล้ว อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปบวกเพิ่ม Avenger นะครับ ก็ exhaust this ally นะครับ แล้วก็ discard 1การ์ดจากในมือ ให้ deal damage เท่ากับ อ๋อ ทิ้งก่อนนะครับ X number printed resource cost resource on that card นะครับ ก็คือข้างล่างนะครับ printed resource ก็คือน่าจะข้างล่างนะ ผมว่า printed resource ข้างบนมัน printed cost ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าใช่แหละนะฮะ ก็จะมี 1 กับ 2 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง Black Knight นะครับ Basic Attack Gain Piercing นะครับ ภาคนี้ออกมากับ Piercing นะครับ Gain บวก4 Attack until the end of the phase Goliath นะครับ ได้บวก4 Attack เป็น 5 นะ until the end of the phase at the end of the phase อ๋อ คือหลังจบเฟสให้ทิ้งอันนี้เลย คล้ายๆ Nick Fury อะครับ เข้ามาถึงปุ๊บ บวก4ตี ตีเสร็จทิ้งอะไรเงี้ย แต่ก่อนทิ้งก็เอามา defense ก่อนนะครับ US Agent นะฮะ Retaliate ก็คือตามที่รู้กันไปครับในภาคหลักก็คือว่าถ้าใครโจมตีเราเนี่ยนะครับ เราสวนกลับ 1 นะครับ Avenger นะฮะ ก็ หนีบกับ ally ที่เป็น Avenger เท่านั้นนะ ตัว Attach Ally Gain Aerial นะครับ แล้วก็เวลาใช้ Action นะครับ Exhaust อันนี้นะครับ ให้ Ready Attach Ally นะฮะ เออ น่าสนใจ อันนี้สาย Ally นะครับ สีฟ้านี่นะฮะ Max 1 each ally อ๋อ อันนี้ติดที่ฮีโร่เลยนะครับ ไม่ใช่ติดสิเรียกว่าอะไร Under player control นะครับ ally ทุกตัวนะครับ ได้บวก1 HP นะฮะ โอเคอยู่ Give ally you control tough นะ tough status ได้อยู่นะครับ Give an ally ได้ตัวเดียวนะนี้ Choose player นะครับ Each character นะครับ that player control get 1 ทัวร์กับ1 attack จนจบเฟสนี้นะครับ อันนี้ก็ที่รู้กันไปนะครับที่ War Machine ได้ toughness ด้วยนะครับ แล้วก็ War Machine นะครับ เวลามัน attack เนี่ย มันได้ range ก็คือที่บอกไปนะครับ ไม่โดน retaliate Avenger Tower ก็ตามที่รู้กันไปนะครับในภาคหลัก หรือเปล่าภาคเคยมีแล้วนะครับใบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็น Exhaust Avenger Character you control นะครับ ให้ Ready Another Avenger แปลว่าอะไรวะ อ๋อ Exhaust Avenger ตัวหนึ่งเพื่อไป Ready ตัวหนึ่งโอเค นะครับ ทีนี้ อันนี้อีก 3 ใบนะครับ แล้วก็นี้ Obligation กับอีก 5 Nemesis นะครับ เพื่อไม่ให้สปอยนะ ก็ใครอยากรู้ว่าคืออะไรนะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ อันนี้ 15 นะ 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 นะครับ พอดี ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนอะ จะได้ไม่สปอยเยอะแยะนะครับ แต่เดี๋ยวดูอย่างเร็วนะครับ Crossbones นะครับ ก็เป็น villain ตัวหนึ่งนะครับ มีนะ 19 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 นะครับ อันนี้คือ Crossbone นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร Nemesis ป่ะ ไม่ใช่ เรียกว่า Mythos เอ้ยเรียกว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ เรียกอะไรก็ได้นะครับ Experimental Weapon นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ก็ เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ อะไร Absorbing Man นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่ง มิตอสป่ะ เดี๋ยวผมดูในนี้ดิ Modular ครับ โอเค 1 2 3 4 5อ๋อ มี environment ครับ keyword ใหม่นะฮะ ดูอันนี้ก็ได้ครับ keyword ใหม่มีอะไรบ้างนะครับ new keyword นะครับ Insight X นะครับ เวลา การ์ดที่มี Insight X เนี่ย รีวิวขึ้นมาปุ๊บ ให้วาง X threat ลงไปบน main scheme เลยนะครับ permanent นะครับ การ์ด permanent เนี่ย ไม่สามารถออกจากเกมได้นะครับ ออกจาก leave play ได้นะฮะ piercing ที่บอกไป range ที่บอกไป set up ก็ จะต้องมีการ set up ก่อน มันไม่น่าจะใช้ new นะ เพราะว่าเคยมีแล้วว่าอันนี้ อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็น ถ้าเรียงมานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นภาคเสริมแรก โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 7 18 19 20 21 22 23 24 25 นะครับ จบอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นี้คือ Taskmaster มันจะต้องไป เพิ่มกับอันนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับโซล่านะครับ เป็น Nemesis อีกตัวหนึ่ง ที่เราเรียกว่าอะไร อ้าว อันนี้นะครับ ก็ เป็นว่า 3 นะครับ 31 ใบนะทั้งหมดตัวนี้นะฮะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 24 25 26 27 28 29 30 31 นะครับ Red Skull นะครับ มีทั้งหมด 28 นะครับ ไปรวมกับอันนี้ด้วย 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 25 26 27 28 29 28 ใช่ไหม โอเค 28 นะครับ อ่ะ อันนี้คือ Hydra Assault นะครับ 6 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ Weapon Master 1 2 3 4 5 ใบนะครับ Hydra Patrol นะครับ 1 2 3 4 5 6 Hydra Campaign Hydra Campaign นะครับ คืออะไรมีแคมเปญมาแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่มีบอก 4 มั้งเนอะอ๋อ โอเค อันนี้ 4 ครับ แล้วก็อันเนี้ยมันมี 2 ด้าน อันนี้คือ Hydra Campaign เหมือนกันนะครับ เป็นเบสิก แล้วก็อันนี้นะครับ Expert Campaign นะครับ Campaign Set 1 เริ่มงงเลยผมต้องไปอ่านดูครับว่าเล่นยังไง Obligation นะครับ Expert Campaign Set 1 นะครับ Expert Campaign Set 2 Expert Campaign Set 3 นะครับ แล้วก็ 4 โอเคครับ จบ มีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จบการทำคลิปแกะกล่องนะครับเกม Marvel Champions ภาคเสริมนะครับ The Rise of Red Skull เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรขอฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ